Vespa แบรนด์รถจักรยานยนต์จากอิตาลีเปิดตัว Vespa Sprint S 150 i-Get ABS TFT สกูตเตอร์สายสปอร์ตรุ่นล่าสุดจากซีรีส์ SPRINT S Concept When style meets technology, a new attraction is born ติดตั้งความทันสมัยมาให้ใช้งาน ในเรือนร่างจักรยานยนต์คลาสสิกยอดนิยม ครั้งแรกของหน้าจอ TFT (Full-Colour TFT Display ในรุ่น SPRINT สีตัวถังใหม่ 2 เฉดสี สีใหม่สีบรอนซ์ Bronzo Antico รายละเอียดตกแต่งสีดำและสีดำด้าน Nero Opaco ตกแต่งรายละเอียดบนตัวรถด้วยสีบรอนซ์เป็นจักรยานยนต์แนวสกูตเตอร์ที่เหมาะกับสายไลฟ์สไตล์ เน้นยานพาหนะสองล้อที่คล่องตัวและทนทาน ตอบโจทย์การใช้งาน Vespa Sprint S 150 i-Get ABS TFT สีบรอนซ์ Bronzo Antico ยกระดับความสดใหม่ด้วยสีตัวถังใหม่ ตัวถังรถสีบรอนซ์มีการใช้สีดำตกแต่งบริเวณส่วนต่างๆของสกูตเตอร์เช่น กรอบไฟหน้าและไฟท้ายคิ้วบริเวณตัวถังด้านหน้าบังแตรที่พักเท้าและล้อแม็กพร้อมเบาะปั๊มล้อลวดลาย Diamond Shape Vespa SPRINT S 150 i-Get ABS TFT สีบรอนซ์ Bronzo Antico ราคา 148,900 บาท Vespa Sprint S 150 i-Get ABS TFT สีดำด้าน Nero Opaco ตัวถังรถสีดำด้าน Nero Opaco ถูกทำให้สีตัวถังมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยการเลือกใช้สีบรอนซ์มาตกแต่งที่บริเวณต่างๆของรถเช่น กรอบไฟหน้าและไฟท้ายบังแตรคิ้วบริเวณตัวถังด้านหน้าและล้อแม็กเสริมด้วยเบาะปั๊มล้อลวดลาย Diamond Shape จักรยานยนต์ Vespa Sprint S 150 i-Get ABS TFT สีดำ Nero Opaco ราคา 149,900 บาทฟีเจอร์เด่นที่ถูกอัปเกรดไว้ในสกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียมรุ่น Vespa Sprint S 150 i-Get ABS TFT สกูตเตอร์ซีรีส์ SPRINT Vespa ได้อัปเกรดเทคโนโลยีจอแสดงผล TFT (Full-Colour TFT Display ขนาด 4.3 นิ้วพร้อมเรือนไมล์แบบดิจิทัล เต็มรูปแบบระบบ Vespa MIA เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านทางแอปพลิเคชัน Vespa ดีไซน์แบบ Transformation ระหว่าง 2 เฉดสีกับสีบรอนซ์ BRONZOANTICO และสีดำด้าน Nero OPACO เครื่องยนต์ i-Get ขนาด 154.8 cc พร้อมระบบส่งกำลังแบบอัตโนมัติแบบ CVT ระบบเบรก ABS อาคมรวมสุวรรณ